ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวพรชลดากล่อมเสียง ตำแหน่งครู โรงเรียนอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวพรชลดากล่อมเสียง เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2529 ปัจจุบันอายุ 34 ปี ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2552 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ บรรจุ และแต่งตั้งเป็นข้าราชการ เมื่อวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2559 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี รวมอายุราชการ 5 ปี 3 เดือน มีชั่วโมงปฏิบัติงานย้อนหลัง 3 ปี สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ม.4/1 โดยมีจำนวนชั่วโมงการปฏิบัติงานย้อนหลัง 3 ปี จำนวน 2,840 ชั่วโมง ชั่วโมงการปฏิบัติงานย้อนหลัง 3 ปีติดกัน ปีการศึกษา 2561 ภาคเรียนที่ 1 540 ชั่วโมง ภาคเรียนที่ 2 464 ชั่วโมง รวมเรียน 1,004 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2562 ภาคเรียนที่ 1 540 ชั่วโมง ภาคเรียนที่ 2 432 ชั่วโมง รวมทั้งสองภาคเรียน จำนวน 972 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2563 ภาคเรียนที่ 1 480 ชั่วโมง ภาคเรียนที่ 2 384 ชั่วโมง รวมทั้งสองภาคเรียน จำนวน 864 ชั่วโมง หน้าที่ด้านการสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รหัสวิชา คควาย 23102 วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รหัสวิชา คควาย 32203 วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 ถึง 2 จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมโฮมรูม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/4 จำนวน 1 ชั่วโมง กิจกรรมชุมนุม GSP ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและปลาย จำนวน 1 ชั่วโมง กิจกรรมยุวกาชาด มัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมจริยธรรม ทุกระดับชั้น จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่พิเศษ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. เจ้าหน้าที่การเงิน 2. เจ้าหน้าที่งานแผนงาน 3. ครูเวรประจำวัน และครูเวรประจำวันหยุดตามคำสั่ง 4. ครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมิน การขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนอ่างศิลา โดยร่วมประชุมในกลุ่มสาระ การเรียนรู้คณิตศาสตร์ เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาทางด้านวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ ในการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบท และนโยบายของโรงเรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ให้มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการบันทึกผลการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถพัฒนาสื่อ และนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเต็มตามศักยภาพ และตามเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ผู้ขอรับการประเมินได้จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยผู้เรียนมีความร่วมมือในการสร้างสรรค์ในการจัดการห้องเรียน รักษาความสะอาดห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน มีการเยี่ยมบ้าน และดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเอาใจใส่ส่งเสริมผู้เรียนได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน การพัฒนาตนเอง เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ และพัฒนาวิชาชีพ ตลอดการร่วมอบรมสัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าในรูปแบบต่างๆ ทางวิชาการ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการและวิชาชีพ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม เป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จากการมีความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพ มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ มีความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้รับการประเมินประสบผลสำเร็จ และความภาคภูมิใจ จากการปฏิบัติงานและวิชาชีพ จนได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณ ทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยให้ผลดีต่อผู้เรียน และสถานศึกษาต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ